สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟท่องเที่ยวไปที่ กรุงเทพ นี่ครับ เดี๋ยวเราหาขบวนก่อน
กรุงเทพปลายทางปากช่องเที่ยวกำหนดเวลาหกนาฬิกายี่สิบนาที
อันนี้เป็นรถไฟที่ได้มาจากญี่ปุ่นครับ ไปครับขึ้นรถไฟ
น้องนั่งเก้า โต๊ะนั่งแปด ตัวเองเท่าไหร่ตัวเองเท่าไหร่ อันนี้อะไร
หกโมงสามสิบตรงเวลาครับ รถไฟออกแล้ว อันนี้เขาตรวจตั๋วนะครับ
ไปเลย ไปถึงนครปฐมท่าน
ไม่มีใครว่า
ไปเดินเที่ยวไหว้พระ ถ่ายรูปเซลฟี่กันนิดๆหน่อยๆ
หาคนไปเลย
นะครับที่เราจะเอาข้าวมาเสิร์ฟบนรถนะฮะ
กรุงเทพนะครับในตั๋วนี่จะถึงประมาณสองทุ่มสิบห้านาที แต่ส่วนใหญ่จะถึงประมาณสองทุ่มครึ่งเพราะว่าตอนเย็นรถมันเข้าพร้อมกันหลายๆขบวนนะครับนะวันเสาร์อาทิตย์มันจะมีรถนำเที่ยวทั้งขบวนของเรา แล้วก็รถน้ำตกและรถน้ำตก
สถานีแรกนะครับเราถึงนครปฐมแล้วนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่เก้าศูนย์เก้าและเก้าหนึ่ง สำหรับในวันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีนครปฐมเวลาแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ
มีเวลาถึงแปดโมงสามสิบห้านาทีนะครับ รถไฟจะออกจากสถานี นครปฐม ไปสถานีเพชรบุรีต่อไป
แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ
ก็อยู่ที่นครปฐมนะครับ เดี๋ยวแวะซื้อของกินหน่อยอ่ะไปเจอข้าวมันไก่ ดูครับว่ามีอะไรกินบ้าง อันนี้เราเดินข้ามมาจากสถานีรถไฟนะครับ เดินมาประมาณ ร้อยเมตร นี่เรามาแยกขบวนกันที่หนองประดุงนะครับวันนี้ ไปกาญจนบุรี ของเราไป ประจวบนะครับหัวหิน ไปแล้วกาญจนบุรีไปแล้วไปน้ำตก
แต่ลงฝั่งนี้นะครับลงมาเดินเคียงๆไปทางฝั่ง เอ็ม พี ที นะครับไปต่อ เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินตรงนั้นเลยนะครับใกล้ๆนะครับนะ ออกจากบางซื่อแล้วก็จะไปส่งที่สถานีสามเสนนะครับนะ
สประดิพัทธ์แล้วนะครับเราลงเดิน
สามเสน
ไปนะครับรถมาแล้ว
เนี่ย
นี้เดินได้นะครับเลนนี้รถไฟยังไม่ได้ใช้
เดินไปที่ชายหาด นี่รถไฟจอดเรียบร้อยแล้ว โอ้ โน่นครับไกลๆนู่นนะ เดินก็ประมาณสองร้อยเมตร อันนี้เราเดินมาถึงชายหาดแล้ว
คนที่ว่ายน้ำเนี่ยระวัง
ขึ้นมาสิเดี๋ยวจะได้ช้อนกลับไปกลับไปทำกับข้าวที่บ้าน
ท่านอินฟู ว่าถ่ายรูปก่อน อ๋อจะถ่ายอีพ่อมึง
หนูถามแล้วว่าจะเอาห้าตัวไหมบอกว่าเอาแค่สี่
แค่สี่ตัวก็พอ
ถ้าบนรถไฟมีมดว่ะ
แล้ว
มดก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันไงเข้าใจปะล่ะ
ก็มันก็ดูบนรถไฟมันจะลงมาได้ยังไง
ไปเอาอะไรเร็วไปซื้อเพิ่ม
หนูเอาอะไรเปล่ายำ
วุฒิไม่เอาไม่พาวุฒิไปเว้ยวุฒิกินของแพงเนี่ยเปลือง
ไม่มีใครคบอีกแล้วกู
เอาสักยี่สิบ ยี่สิบวิอ่ะ
เขาบอกว่า ว่าลูกเขาขนาดนี้ใครจะไปดีด้วย ออกเขาพัดใครก็สัมภาษณ์ เขาสัมภาษณ์ ว่ากูลูกกูขนาดนี้ใครจะไปดีด้วยเขาบอก ดีด้วยหรอก
เงินมึงอยู่กับเขาตั้งเท่าไหร่
โอ้โห โอ้โห กันนั่นแหละไม่ลงตัวกันไงมันไม่ได้กัดไง มึงแฉกูแฉ ไม่ลงตัวกัน
นี่เขามีของขายด้วยนะครับ แล้วก็มี เสื้อผ้ามีของเล่นเด็กขายนะตรงนี้
น้ำจอมันแชร์ได้เลย แชร์กูแชร์มึง ดูเดี๋ยวเนี้ย หลายๆ
จอดด้วยเหรอวะถ่าย
เพียงฉัน และเธอ ได้ออกเดินทาง ธรรมชาติสร้างความสวยงาม สุขใจ ตลอดทาง ข้างข้างเป็นต้นไม้